Update นะครับ รถคุณ Kengbenzdang นะคะ หรือว่าอัควุฒิ <laughs> อะไรวะ นามสกุลอ่านยากจริง ล่าสุดเนี่ย เขาได้เอาเครื่อง UZ ไปใส่เทอร์โบแล้ว <laughs> เขาบอกว่าเขาอยากเป็นรถคอนเทนต์นะฮะ ก็ผมว่าสักวันหนึ่งเนี่ย ผมจะต้องถ่ายไฟคันนี้ให้ได้ น่าจะเป็นวันออก เดี๋ยวเรามาถ่ายไฟตอนเขาแบบปูดปาดปูดปาดปูดปูดนะฮะ แน่แต่ก็ถ้าใครมานะฮะ ระวังนี้ไว้นะฮะ เพราะมันมีคนเหยียบไปแล้วนะฮะ มาดูห้องเครื่องเขาดีกว่า เทอร์โบเนี่ยแม่งใหญ่เหมือนกันนะ ถ้าเทียบกับมือเลยเห็นปะก็น่าจะประมาณแบบลูก 3,000 อะไรอย่างนี้ โหจะทำโหดเหมือนกันว่ะ แต่ว่าพี่เก่งครับ นี่ครับ SBK ครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมสลักชื่อให้ด้วยครับ พี่ต้องมาเช็ดรถหน่อยนะครับ <laughs> คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับ ที่วิ่งไปมาเลกับเราเหมือนกันนะฮะ มันมากที่งาน Retro Havoc นะครับผม ปีนี้คิดว่าเขาเรียกอะไรปีหน้าน่าจะไปอีกนะครับ ได้คาเขาออพาสด้วย แต่ว่ากระจกนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนกันต่อไป เฮ้ย มาจับรถผิดรถเขาสิ แซวเล่นครับ รักเสมอ คือ part ก็ยังอลังการเหมือนเดิมอ่ะ เนี่ย เป็นรถเบนซ์ที่ ไม่ว่าจะมองมุมไหนมันก็ คือเวลาแบบสมมุติจะเจอคันนี้บนท้องถนนมันก็ต้องมองอ่ะ แบบโหเยี่ยมอลังการอะไรขนาดไหนครับเนี่ยโอ้ใช้ได้ เฟี้ยวเฟี้ยวอันนี้เป็นเหล็กปะไฟเบอร์เว้ย ไฟเบอร์เบิกเหล็ก diffuser แม่งคันโคตรใหญ่โหล่าสุดเป็นล้อ slick แล้วด้วยอะโธล้อ slick แล้วด้วย นี่ Cosmic นะครับ โอ้เบรกเขาใส่เบรกหลังมาแล้วนะฮะ ใส่เบรกหลังก็เบรกหน้ามาแล้ว สุดจริง สุดจัดโคตรใหญ่เลยเบรกหน้าแล้วดูออฟล้อหน้าครับซุ้มแตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้โห นี่ไม่อยากจะบอกใส่รถล้อมาไม่ครบด้วยปะโถเอ้ยหายไปไหนครับเนี่ย ตายแล้วเจ้าของไปหลงรัก EK คันใหม่แล้วไง ก็อย่างเงี้ยแหละ คนมันมีรถหลายคัน มันก็เลยต้องแบบทำรถทุกคัน จะใส่ใจ detail มันก็ต้องแบบ โอ้โห อลังการขนาดนั้นผมว่าเดี๋ยวโปรเจกต์คันนี้จะต้องมีอะไรมันๆอย่างนี้แน่ถ้าใครที่ชื่นชอบรถ custom นะครับ แบบว่าเป็นพวกไฟเบอร์ หรือว่าเป็นอะไรที่ผมว่ามันไม่เห็นในไทย คุณต้องติดตามไว้คุณติดตามคนนี้นี่ ผมจะบอกให้ Facebook เขาคือนี้ นี่ แล้วถ้าคุณไปติดตาม Instagram คือดังมาก คนนี้ดังมากอยากให้ไปติดตามจริง คันนี้รถมี story ครับ แล้วมันมากจริง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตรถ Kengbenzdang ในปี 2022 อันสุดท้าย